สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้กลับมาเจอกับ Amm อีกแล้วนะคะ ก็เช่นเคยนะคะ วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆ มาแบ่งปันเพื่อนๆอีก เช่นเคยนะคะสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็น คนที่ชื่นชอบในดนตรี classical music นะคะ หรือว่าเป็นดนตรีบรรเลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเปียโนเซ็กโซโฟนแจ๊สอะไรแบบนี้นะคะ รับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าแอมมีแหล่งดาวน์โหลดเพลงฟรีนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถนำไปใช้งานได้อย่างไม่จำกัดไม่ติดลิขสิทธิ์แน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง YouTube Facebook นะคะ เพราะว่าดนตรีเหล่านี้นะคะ นักดนตรีเขาอนุญาตให้เรานำเพลงของเขาไปใช้งานได้ เพื่อเปิดสร้างรายได้ทุกช่องทางทุกสื่อเลยนะคะ เพียงแค่ ให้เครดิตกับดนตรีของเขาเท่านั้นเองนะคะ เอาเป็นว่าแหล่งดาวน์โหลดที่ไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามชมได้ที่คลิปนี้กันเลยนะคะ แอมจะพาเพื่อนๆสาธิตวิธีการดาวน์โหลดอย่างง่ายดายและรวดเร็วเลยนะคะสำหรับใครที่มองหา เพลงประกอบคลิปวิดีโอนะคะ เพลงประกอบคลิปวิดีโอ เพราะๆซึ้งๆ หรือว่าเป็นแจ๊สโรแมนติกแซกโซโฟนอะไรแบบนี้พลาดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ก่อนที่ทุกคนจะไปชมคลิปวิดีโอกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเพิ่งเข้ามาที่ช่องของแอมนะคะ อย่าลืมนะคะกด subscribe ให้กับ channel ของเราด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยเช่นกันนะคะ โอเค ไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะเพื่อนๆค่ะก็นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์ที่ เราจะนำมาแนะนำนะคะในการดาวน์โหลดเพลงต่างๆนะคะที่เป็น Background Music ให้กับคลิปวิดีโอหรือว่าเราสามารถนำไปใช้งานในด้านอื่นๆได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เคยใช้ Audio Library อยู่นะคะ ก็อาจจะเคยเห็นศิลปินท่านนี้เพลงของเขานะคะ ผ่านตาอยู่บ้างนะคะ แต่ทีนี้เนื่องจากว่า ใน Audio Library ก็อาจจะมีไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการเพลงใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะ หลากหลายแนวมากกว่าเดิม เราสามารถเข้ามาที่เว็บไซต์ของเขาได้นั่นเองนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาที่เว็บไซต์ incompetech.freemusic.io นะคะ เดี๋ยวยังไงแอมก็จะแปะลิงก์นี้ไว้นะคะ ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ เพื่อนๆจะได้สามารถคลิกเข้ามาที่หน้านี้ได้ง่ายดายเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำการค้นหา เราอาจจะต้องล็อกอินเข้าระบบก่อนนะคะ เพื่อให้เราสามารถกดดาวน์โหลดได้นั่นเองนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครบัญชีนะคะ สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็คือ register now นะคะ มันก็จะขึ้นมาให้เราใส่ข้อมูลนิดๆหน่อยๆนะคะ ใช้เวลาไม่เยอะนะคะ แป๊บเดียวนะคะ แล้วก็กดยืนยันในอีเมลของเราได้เลย แต่ทีนี้ของแอมก็คือมีล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กดเข้าระบบไปได้เลย พอเราเข้ามาหน้านี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น dashboard นะคะ แต่ทีนี้ในการที่เราจะค้นหาเพลงนะคะ ให้เพื่อนๆขึ้นไปที่ Music ตรงนี้นะคะ เราสามารถเลือกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบค้นหานะคะ หรือว่าประเภทเพลง หรือว่าเป็น topic นะคะ อ่ะทีนี้นะคะ วิธีการอย่างง่ายเลย อันนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูหน้าตาแต่ละแบบนะคะ อันนี้เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบการค้นหาใส่ชื่อเพลงอะไรแบบนี้นะคะ หรือไม่ก็จะเป็นตามประเภทดนตรีนะคะ ซึ่ง Amm จะชอบแบบนี้มาก เพราะว่าแถบด้านข้างนี้นะคะ ก็คือเราจะเห็นเลยว่าแต่ละประเภทมีจำนวนทั้งหมดกี่เพลงอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ topic ก็จะคล้ายๆกันเลยนะคะ topic ก็จะคล้ายๆกันเลย เขาก็จะมีให้ด้านข้างเห็นไหมคะ แต่ทีนี้ Amm จะกลับไปที่ general นะคะ เพราะว่าปกติจะใช้แบบนี้เนาะ การค้นหานะคะ ก็ง่ายมากเลย สมมติว่าเราต้องการ เพลง สมมติว่าเราต้องการเพลงเปียโนใช่ไหมคะ เราก็กดเปียโนได้เลย ทีนี้ เรามาลองฟังนะคะ เรามาลองฟังสักเพลงหนึ่งนะคะ
Film music preview.
ประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะมีหลายแบบเลยนะคะ ให้เราเลือกเนาะ แล้วก็เลือกตามความชอบของเราว่าเราต้องการเพลงลักษณะไหนนะคะ หรือว่าถ้าเกิดอย่างอันนี้แจ๊สนะคะ เดี๋ยว Amm จะลองไปฟังแจ๊ส Shade of Spring
Film music preview.
ในส่วนของการดาวน์โหลดนะคะ ก็ทุกคนสามารถทำได้เลยนะคะ ก็คือกดมาสมมติว่าเราต้องการเพลงนี้นะคะ ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ ทีนี้เขาจะขึ้นมาให้เรา2 option ว่าจะเป็นแบบ A หรือ A บวกนะคะ ก็คือถ้าเกิดเป็นแบบนี้ก็คือไม่ต้องเสียตังค์นะคะ เป็นแบบนี้คือแบบเสียตังค์เพื่อสนับสนุน ศิลปินนั่นเองนะคะ ทีนี้ข้อจำกัดของแบบฟรีก็คือความแตกต่างก็คือว่าเขาจะระบุไว้ชัดเจนเลยนะคะว่าเราจะไม่สามารถนำไปใช้โดยที่ไม่ใส่ attribution ของเขาไม่ได้เลยนะคะ คือถ้าเกิดว่าเราดาวน์โหลดด้วย option A นะคะ เราจะต้อง นำ attribution ของเพลงนี้นะคะ ไปใส่ใน คลิปวิดีโอหรือว่าตามสื่ออื่นๆที่เรานำเพลงเขาไปใช้งานนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวเรากดเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่เขาก็จะขึ้นมาเลยนะคะว่าอันนี้ attribution ก็คือ ต้องการให้ใส่ attribution นะคะ และทีนี้ต่อมาก็คือว่าถ้าเกิดว่าในสมมุติว่าเรานำไปใช้ในคลิป YouTube ของเราในหนึ่งคลิปของเราเราใช้ หลายเพลงนะคะ เราก็จำเป็นที่จะต้องนำ attribution ของแต่ละเพลงนะคะนำไปใส่ให้กับทุกๆเพลงในคลิปวิดีโอของเรานั่นเองบน description นะคะ เอาละค่ะถ้าเกิดว่าทุกคน อ่านข้อตกลงทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถกด accept ตรงนี้ได้เลย ทุกคนจะเห็นนะคะว่าตรงนี้เขาจะขึ้น attribution ให้เรา แล้วก็คลิกนะคะ แล้วก็กดคัดลอกได้เลยนะคะ เพื่อที่จะนำไปวางใน description หรือ ช่องทางอื่นๆนะคะที่เรานำเพลงของเขาไปใช้งานนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคลิปวิดีโอของ YouTube นะคะ ก็วางที่ใต้ description ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็กดคัดลอกไว้นะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้เพลงมาใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะและนี่ก็เป็นข้อมูลดีๆนะคะ ที่เราต้องการที่จะนำมาแบ่งปันสำหรับทุกคนนั่นเองนะคะ
ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะสำหรับข้อมูลที่ Amm นำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel ของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำงานของเรานะคะ เราจะได้นำข้อมูลมาแบ่งปันให้เพื่อนๆอยู่เสมอเรื่อยๆแบบนี้นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย